สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เสียงค่อนข้างดังนะคะ ถ้าเกิดเสียงเบาอย่าว่ากัน วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวงานไอวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวงาน Amsterdam Pride ซึ่งเป็นงานของชุมชนชาวเพศทางเลือกที่ สาม ของเรานะคะ ขบวนพาเหรดนี่เขามากันเรื่อยๆเลยนะคะ เราพยายามที่จะแทรกตัวเข้าไปชม แต่ว่าการแทรกตัวก็ทำไปโดยด้วยความยากลำบากนะคะ เพราะว่าคนมาร่วมงานกันเยอะมากๆเลยค่ะ
Leaving in twenty minutes or so. I'm like, okay.
ขบวนพาเหรดก็จะผ่านมาเรื่อยๆนะคะ ขณะนี้เราอยู่บนริมคลองที่มีชื่อว่า Prinsengracht ซึ่งเป็นคลองที่มีชื่อเสียงของอัมสเตอร์ดัมนะคะ จะเห็นได้ว่าด้านหลังนะคะสองฝั่งคลองฝั่งนี้ก็มีค่ะไฮฝั่งนี้ก็มีฝั่งนู้นก็มีนะคะ แล้วก็เรือพาเหรดก็จะมาตลอดเวลาเลยค่ะครึกครื้นมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ผู้คนก็อัธยาศัยดีนะคะ แล้วการเที่ยวงาน Amsterdam Pride นะคะ ไม่จำเป็นต้องเดินไปเดินมานะคะ ให้เหนื่อยเล่นๆ สามารถยืนอยู่จุดเดียว แล้วก็ชมขบวนพาเหรดได้ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาหรือว่าเที่ยงครึ่งจนถึง สี่ถึงห้า โมงเย็นค่ะ และหลังจากนั้นก็จะมี party นะคะ party จะอยู่ที่ไหน party จะอยู่ที่จุดสิ้นสุดของคลองค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสถานีกลางนะคะ แล้วก็อีกสถานที่หนึ่งที่มี party ที่ครึกครื้นมากๆ ก็คือที่ที่ดำค่ะ อ๋อ มีคนก็ให้มาค่ะ มีคนก็ให้มา thank you thank you แล้วก็มีอีก party หนึ่งที่สนุกสนานก็คือที่ดำนะคะ ซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาค่ะ สีม่วงมาเลยค่ะครึกครื้นมาก มีคนสูบกัญชาก็เลยมีอาการปวดหัวนิดหน่อยค่ะ คงจะต้องย้ายสถานที่สักหน่อยนะคะ อยากดูขบวนพาเหรดของงาน Amsterdam Pride ก็อยากดูนะคะ แต่สู้ชีวิตสู้กลิ่นกัญชาไม่ไหวค่ะ ขนาดเดินเดินอยู่ตามด้านนอกเนี่ยกลิ่นคือรุนแรงมาก คนที่รับไม่ได้ก็รับไม่ได้จริงๆนะคะ คือคนที่แพ้นะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใดชอบก็เชิญเลยนะคะ ถ้ามีเสียงเพลงดัง ๆ แบบนี้แปลว่าขบวนพาเหรดกำลังผ่านนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังเข้าไปด้านในไม่ได้ เพราะว่าเหม็นกลิ่นกัญชามากๆค่ะ ปวดหัวเลยค่ะ เป็นยังไงคะท่านผู้ชมบรรยากาศของงาน Amsterdam Pride งานนี้จะจัดทุกๆ ปีนะคะ จะจัดอยู่ในช่วงประมาณสิ้นเดือนมิถุนายน แล้วก็ต้นเดือนสิงหาคมค่ะ เริ่มแรกนะคะ Amsterdam Pride หรือว่างานเฉลิมฉลองวันเพศทางเลือกที่ สาม ที่อัมสเตอร์ดัมจะจัดแค่วันเดียวค่ะ แต่ปีนี้จัดทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ วันนี้คือไฮไลท์นะคะ เป็นวันที่มีพาเหรดอยู่ในคลองค่ะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะว่ามีคนมาร่วมงานเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และถ้าเกิดท่านผู้ชมจะมาก็ขอให้ plan ล่วงหน้านะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ